บิ๊กแบงบิ๊กแบง นนบิ๊กแบง
ยินดีต้อนรับสู่การเดินทางแสนมหัศจรรย์ พาเราย้อนเวลาไปไกลเกินจินตนาการ
อืม
เพื่อค้นหาความจริงว่า โลกกลายมาเป็นบ้านของเราได้อย่างไร
นั่นไงนนท์ เอาแล้ว
เท่าที่รู้ในตอนนี้ โลกคือบ้านเพียงหลังเดียวในจักรวาลที่เหมาะสมต่อการมีชีวิต ที่ที่สิ่งมีชีวิตนับล้านชนิด ตั้งแต่จุลินทรีย์ พืช สัตว์ เห็ดรา และมนุษย์ อาศัยอยู่ร่วมกัน มีน้ำภูมิประเทศที่หลากหลาย และชั้นบรรยากาศคุ้มครองโลก สิ่งพิเศษเหล่านี้เกิดขึ้นได้อย่างไร เพื่อให้เข้าใจ เราต้องย้อนเวลากลับไปยัง หนึ่งหมื่นสามพันเจ็ดร้อย ล้านปีก่อน
สามพันเจ็ดร้อยล้านปี
ทุกอย่างเริ่มต้นเมื่อจักรวาลอุบัติขึ้น จากปรากฏการณ์ที่เรียกว่า Big Bang
บิ๊กแบงโอ้
ณ จุดเริ่มต้น พลังงานและสสารทุกอย่างถูกบีบอัดจนมีขนาดเล็กยิ่งกว่าอะตอม เพียงเสี้ยวหนึ่งในล้านของวินาที อนุภาคที่เป็นองค์ประกอบของอะตอมรุ่นแรกกำเนิดขึ้น จักรวาลขยายใหญ่อย่างฉับพลัน จนมีขนาดเป็นล้านล้านเท่าของระบบสุริยะ สามนาทีต่อมา อุณหภูมิที่ร้อนจัดได้ลดลงเหลือพันล้านองศาเซลเซียส หนึ่งล้านปีผ่านไป อนุภาคเหล่านี้เกาะเกี่ยวรวมตัวกันเป็นอะตอม หมุนวนก่อตัวเป็นกลุ่มก๊าซและเมฆฝุ่นขนาดยักษ์ หนึ่งพันล้านปีหลังปรากฏการณ์บิ๊กแบงสสารเหล่านี้จึงควบรวมเป็นดวงดาวและดาราจักรต่างๆ รวมถึงดาราจักรทางช้างเผือกซึ่งเป็นที่ตั้งของบ้านของเราด้วย ระบบสุริยะของเรากำเนิดขึ้นไกลจากใจกลางทางช้างเผือกประมาณ สี่พันหกร้อย ล้านปีก่อน เมื่อเกิดดวงอาทิตย์ศูนย์กลางของระบบสุริยะ แรงโน้มถ่วงได้ดึงดูดฝุ่นผง เศษหิน และก๊าซรอบๆ รวมกันเป็นกลุ่มก้อน วัตถุเหล่านี้พุ่งชนกันไปมาอย่างรุนแรง ซ้ำแล้วซ้ำเล่า มวลก้อนเล็กๆอัดรวมกันจนใหญ่ขึ้น ใหญ่ขึ้น และกลายเป็นโลกเมื่อราว สี่พันสามร้อย ล้านปีก่อน ทว่าโลกที่เกิดใหม่ยังมีสภาพไม่เหมาะสมต่อสิ่งมีชีวิต เนื่องจากลาวาร้อนระอุปกคลุมไปทั่ว จนเมื่อ สี่พัน ล้านปีก่อน โลกเย็นตัวลง ก๊าซที่เกิดจากภูเขาไฟ และการลุกไหม้ของอุกกาบาตก่อให้เกิดชั้นบรรยากาศเป็นครั้งแรก แต่ชั้นบรรยากาศนี้ไม่มีออกซิเจน มีเพียงก๊าซพิษเท่านั้น ไอน้ำจากภูเขาไฟและน้ำแข็งที่เกาะมากับอุกกาบาตควบแน่นและกลั่นตัวเป็นฝนตกสู่แอ่งทั่วพื้นโลก เกิดเป็นมหาสมุทร และน้ำได้กลายเป็นปัจจัยสำคัญของชีวิตที่เกิดขึ้นในพันล้านปีต่อมา ลึกลงไปในมหาสมุทรยุคแรก น้ำแร่ซึ่งอุดมไปด้วยแร่ธาตุจากใต้พิภพผุดจากปล่องควัน สันนิษฐานว่าชีวิตเริ่มต้นขึ้นที่ปล่องน้ำร้อนนี้ราว สามพันแปดร้อย ล้านปีก่อน และเกิดสิ่งมีชีวิตเซลล์เดียวขนาดจิ๋ววิวัฒนาการขึ้น เป็นเจ้าของบ้านรุ่นแรกของโลก สองพันห้าร้อย ล้านปีก่อน แบคทีเรียบางกลุ่มปรับตัวโดยใช้แสงสังเคราะห์อาหาร ดำรงชีวิตด้วยคาร์บอนไดออกไซด์ น้ำ และแสงอาทิตย์ แล้วปล่อยของเสียออกมาเป็นออกซิเจน ปรากฏการณ์นี้ทำให้ระดับออกซิเจนเพิ่มขึ้นครั้งใหญ่ และสะสมจนเกิดโอโซนในชั้นบรรยากาศ ซึ่งมีความสำคัญเพราะช่วยกรองรังสีอัลตราไวโอเลตที่เป็นอันตรายจากดวงอาทิตย์ สองพัน ล้านปีก่อน เซลล์แบบใหม่ที่ซับซ้อนเกิดขึ้นจากการรวมตัวของเซลล์ที่เรียบง่าย เซลล์นี้มีแบคทีเรียขนาดเล็กอาศัยอยู่ภายใน ทำหน้าที่ผลิตพลังงานให้กับเซลล์ กลับมาดูที่ภูมิประเทศของโลกกันบ้าง เมื่อ เจ็ดร้อย ล้านปีก่อน เกิดปรากฏการณ์ธารน้ำแข็งที่รุนแรงและต่อเนื่อง ทำให้โลกกลายเป็นลูกบอลหิมะขนาดยักษ์ และสิ่งมีชีวิตเกือบทั้งหมดบนโลกสูญพันธุ์ไป แต่ขณะเดียวกัน การระเบิดอย่างรุนแรงของภูเขาไฟทั่วโลก ทำให้เกิดก๊าซเรือนกระจก กลับทำให้โลกอุ่นขึ้น และน้ำแข็งเริ่มละลายลง สภาพอากาศเช่นนี้ช่วยให้สิ่งมีชีวิตหลายเซลล์ที่มีโครงสร้างเรียบง่าย บ้างเป็นวุ้น บ้างรูปร่างเป็นแผ่นจานหรือคล้ายใบไม้ วิวัฒนาการขึ้นในมหาสมุทรเมื่อ หกร้อยสามสิบห้า ล้านปีก่อน ถัดมาประมาณ ห้าร้อยห้าสิบ ล้านปีก่อน เกิดสิ่งมีชีวิตหลากหลายกระจายตัวไปทั่วมหาสมุทร เรียกว่ายุคแคมเบรียน แต่แล้วยุคนี้ก็จบลงด้วยการสูญพันธุ์ครั้งใหญ่อีกครั้งหนึ่ง ห้าสิบ ล้านปีผ่านไป สัตว์มีกระดูกสันหลังแบบไม่ซับซ้อนถือกำเนิดขึ้น มีรูปร่างหน้าตาคล้ายปลา แต่ไม่ใช่ปลา ช่วงเวลานั้น พื้นดินส่วนมากยังแลดูว่างเปล่า พบเพียงพืชบกขนาดเล็กและเห็ดราเท่านั้น จากนั้นบรรพบุรุษของสัตว์สี่ขาได้วิวัฒนาการขึ้นจากปลา และปรากฏให้เห็นโดยทั่วไปบนบก ประมาณ สามร้อยแปดสิบห้า ล้านปีก่อน เกิดผืนป่ากว้างใหญ่และบึงพรุมากมาย เป็นที่อยู่ของสัตว์สะเทินน้ำสะเทินบก และยังพบสัตว์เลื้อยคลานที่มีผิวหนังกันน้ำ รวมถึงเหล่าแมลงที่โบยบินในอากาศ ถัดมาเมื่อ สองร้อย ล้านปีก่อน ช่วงเวลาที่สัตว์เลื้อยคลานอย่างไดโนเสาร์ยึดครองแผ่นดิน สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม รวมถึงพืชดอกชนิดแรกๆ ก็ถือกำเนิดขึ้นด้วย เมื่อไดโนเสาร์สูญพันธุ์ลงราว หกสิบหก ล้านปีก่อน หลงเหลือเพียงสัตว์ปีก เช่นค้างคาว รวมถึงสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม ทั้งบนบกและในน้ำอย่างวาฬ ค่อยๆเพิ่มจำนวนและความหลากหลายของสายพันธุ์ขึ้นเรื่อยๆ เราได้เดินทางมาถึงจุดที่โลกมีความหลากหลายของระบบนิเวศ เกื้อกูลต่อการดำรงชีวิตของสรรพสิ่ง ซึ่งยังคงวิวัฒนาการต่อไป และแล้วการเดินทางของมนุษย์ก็เริ่มต้นขึ้น ราว หก ล้านปีก่อนในทวีปแอฟริกา บรรพบุรุษมนุษย์ซึ่งเป็นลิงไร้หางได้เริ่มเดินตัวตรง แล้ววิวัฒนาการเป็นมนุษย์ยุคแรก มีชื่อสกุลทางวิทยาศาสตร์ว่า โฮโม โฮโมเซเปียนส์ สายพันธุ์ของพวกเราวิวัฒนาการขึ้นเมื่อ หนึ่งแสนห้าหมื่น ปีก่อน และเป็นโฮโมสายพันธุ์เดียวที่ยังคงเหลือรอดในปัจจุบัน เมื่อเทียบกับอายุ สี่พันหกร้อย ล้านปีของโลก เราเป็นเพียงผู้อาศัยใหม่ของบ้านหลังนี้ เราได้อพยพกระจายไปแทบทุกทวีป รู้จักเพาะปลูก เลี้ยงสัตว์ และตั้งถิ่นฐานเมื่อประมาณ หนึ่งหมื่น ปีก่อน เวลาผ่านไปจากชุมชนเล็กๆ ก็เริ่มขยายใหญ่ขึ้น ใหญ่ขึ้น ประชากรมนุษย์และเมืองใหญ่กระจายอยู่ทั่วโลก ทรัพยากรถูกนำมาใช้อย่างมหาศาล เราได้ยึดครองและปรับเปลี่ยนระบบนิเวศ ทั้งยังมีส่วนในการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศ จนเหลือพื้นที่ให้สิ่งมีชีวิตอื่นได้อยู่อาศัยน้อยลงเรื่อยๆ ถึงวันนี้ไม่ต้องสงสัยเลยว่า มนุษย์เป็นสิ่งมีชีวิตที่ชาญฉลาด แต่ความท้าทายคือ เราจะสามารถรักษาสมดุล และแบ่งปันพื้นที่ระหว่างเรากับสิ่งมีชีวิตอื่นได้หรือไม่ บนดาวเคราะห์เพียงดวงเดียว ที่เราเรียกว่า บ้าน
เออ แล้ว สวยงาม
ถ่ายรูปไหมนอน